สวัสดีครับพี่น้องมื่อนี้มา มาเที่ยวอู ผู้เสียดำครับ รถแมคโครมาหลายครับ รถแรงครับ รถแรงในตำนานครับ อูลำพู โอ้ แมคโครขึ้นหลายแถวที่นี่ ถ้าเกาสีมีประมาณสิบขั้นครับถ้าผมจำไม่ผิด อูเสียดำเพิ่น อูปลาแพง โอ้สาย CAT ทั้งนั้นวะ สุดยอดครับพี่น้อง นี่คือสาย CAT ครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งครับขั้นแรก พาขึ้นไปเบิ่งขั้นแรกครับ นี่ก็น่าจะเป็น CAT ครับ รุ่นไทยวะ โอ้เสียแล้วครับ หามาพอแล้วครับรุ่น พาขึ้นไปเบิ่งเกียง โอ้สูงให้ โอ้น้ำสัง เคียงตัวนี้เป็นเคียงสู้ อีซูซุครับหกสูบ เทอร์โบ อีซูซุหกสูบเทอร์โบ ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้เลยครับมันขายอยู่ มันขายอยู่ครับ โอ้บงกี้ขึ้นลายอยู่วะ แดดร้อนครับพี่น้อง รถเพิ่นเอาไว้ทยกอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพิ่นก็รับจ้างขุดสระพร้อม นี่ครับทยกอ้อย โอ้ อีสองร้อยบีเขานี่ก็สิแม่น อีสองร้อยบีวะเนี่ย ผมจำบ่ผิดเลย อีสองร้อยบีครับ แคทเทอร์วิลล่าครับ อีสองร้อยบี คุณปูคุณถวด <laughs> สายโยกอ้อยครับของป๋าแพงครับปูลำพูหนองบัวลำพูครับผม ครับอย่าลืมเด้อฝากกดติดตามครับ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้องไม้ครับ หนองบัว ดั้มซิ่งหนองบัวลำพู ดั้มซิ่งหนองบัวลำพูโอ้จำซื้อส่งอย่างของกับอะไร อันนี้ก็ อีสองร้อยบีครับ โอ้ติดเคียงขับบ้างนี่เนาะ เดี๋ยวเมื่อหน้าเมื่อหน้าผมมาใหม่เดี๋ยวผมจะมาติดเคียง ครับลองเบิ่ง เอาคันนี้บุงกีละ คันนี้อีหยังวะ คันนี้ก็ E สองร้อย B E L สองร้อย B เฮ้ยไม่ใช่สองร้อย B เด้อวะ แมนครับพี่น้องโอ้ยแมนครับพี่น้อง สองร้อย B E สองร้อย B ครับ สุดยอดครับ รุ่นได้ตำนานยกอ้อยสายยกอ้อยครับ ผาเพียงคน คนเดี๋ยวเพิ่งเคียงนู้นคนนี้เคียงเอียง สูงนะวะ ได้จิบปากขาบดิน เอาเทอร์โบเขาอยู่คนละข้าง คันนี้บ่เป็นเครื่องยูสุ นี่เป็นเครื่อง มิตซูหกสูบเทอร์โบ สุดยอดขนาดครับพี่น้อง เปิดประทุนเลย คันนั้นเป็นเครื่องเดิมครับ นี่ครับเครื่องเดิมมันจะเป็นแบบนี้ โอ้ตีน้ำมันนี่ตีหมูบ่เนาะนี่เนาะ เขาเลี้ยงหมู เดี๋ยวดูกันพี่น้อง สวยงามครับ โอ้ เดี๋ยวผมพามาเปิดบนเคียงข้างนี้ มาตัว ตกกึกเลย ช่วงนี้เป็นช่วงจอดบำรุงรักษาครับช่วงหนาวไอ้ยกไอ้เบิดปีครับ คันนี้เครื่องเดิมครับพี่น้อง พักนี่เบิ่ง เหมือตึ๊บ คันนี้เครื่องเดิม คันนี้เพิ่นได้มาใหม่บ่อ๋อ เครื่องเดิมครับ รถอีกสองหรือสามคันน่ะ เสียเอกคนเก่าไปเฮ็ดงานอยู่ทางบุรีรัมย์คันหนึ่งครับ ได้ยินว่า บุรีรัมย์คันหนึ่ง เพื่อนกำลังซ่อมรถพอดี พูดเอาคันหนึ่ง สายตรวจทั้งนั้นครับพี่น้อง เสียดำครับเสียดำเทอร์โบครับ
มีมาไทย
กำลังจกครับ ต้องไปไปคุดใส่ก่อน
บุรีรัมย์
เขาพูดอะไรครับนั่น จ้างคนขับบ่ โอ้ ฮะ โอ้ เสียตุน ปาตุน นะครับโอเคนะครับน้องป่านนี้ เดี๋ยวผมเดินทางต่อกัน สวัสดีครับ